จะบอกคนรุ่นหลังว่าชาติเราเนี่ยมีภาษาเป็นของตัวเอง ไม่เคยเสียเอกลักษณ์ให้ใครเลย จงภูมิใจในความเป็นชาติไทย
รักชาติยิ่งชีพ
เป็นทหารผ่านศึก อยากจะฝากให้อนุชนรุ่นหลัง ให้มีความระลึกอยู่เสมอว่าประเทศไทยเราไม่ได้จับฉลากได้มาหรือจกเบอร์ได้มา แต่บรรพบุรุษเราเอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิตเข้าแลกมา ดังนั้นเรามีหน้าที่รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบต่อไปครับ
ก็รู้สึกภูมิใจครับพี่ๆเสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเราครับ
เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี
ขอบคุณครับ
ศักดิ์ศรีทหารผ่านศึก ทรนงมุ่งมั่นคือส่วนลึก ประจำใจพวกเราเสมอกัน กายพิการแต่ชีวิตยังอยู่ ยังต่อสู้ยืนหยัดชาติทหาร เกียรติยศยามปลดประจำการทว่าวิญญาณนักรบไม่ปลดปลง